ตอนนี้เราก็ได้กลับมาจากห้างแล้วเนาะจ้ะ กำลังถึงบ้านกำลังจะเอาลูกลงเนาะจ้ะ มื้อนี้บ่ได้เอารถเข็นมา เพราะว่าคิดว่าสิไปแป๊บเดียวนะจ๊ะ พู้นน่ะ แต่บ่ต้องย้านว่าลูกสิหนาวจ้ะเพราะว่าหมู่เจี๊ยบใส่เสื้อข้างข้างในเพิ่นหลายหลาย ใส่ใส่เสื้อกันแขนยาวข้างในแล้วก็เสื้อเล่นแล้วก็แจ็กเก็ตนะจ๊ะที่มีขนข้างใน Get hat for him too. มีหมวกนำนะจ๊ะ สามพ่อแม่ลูกน้องหมาอยู่บ้านนะจ๊ะ แฟนก็สิเอาออกไปย่างอีกเทื่อนึง ตอนนี้เราก็ได้มาห้างแล้วจ้ะ มาหาซื้อกับข้าวเนาะพี่น้อง ห้างแถวใกล้บ้านนะจ๊ะแต่ว่าที่ออกมาจากบ้านน้อยนึง อันนี้ห้างลีโดเนาะจ้ะห้างแบบว่าของถูกนะจ๊ะ ราคาบ่ค่อยแพงเท่าใด อันนี้อันนี้เปิดใหม่เนาะจ้ะ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ เดี๋ยวสิถ่ายข้างในให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าซื้ออิหยังแหน่เนาะจ้ะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในห้างแล้วจ้ะ เราจะมาหาซื้อผัก พริก พริกหยวก พริกหยวกนะจ๊ะ อืม แฟนเพิ่นเอาลูกใส่รถเข็น อ่าฮะ บ่ได้เอารถเข็นสำหรับเด็กน้อยมานะจ๊ะ What do you want now? Chicken. ขนม มีทุกที่ครับ อือฮึ อันนี้ก็โซนเนื้อนะจ๊ะ โซนเนื้อเหมือนเนื้อหมูเนื้อวัวนะจ๊ะ สิบ่คือห้างห้างยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจ๊ะ อันนี้สิน้อยกว่า เอ้ยมิน เนื้อหมูแบบสเต็กนะจ๊ะ น่ากินมาก อันนี้เนื้อวัว เนื้อบ้านเขาสีงามงาม อันนี้เขาหมักไว้แบบหมักเป็นแบบบ่หมักนะจ๊ะ อันนี้แคบโยเกิร์ตนะจ๊ะ เดินหาซื้อโยเกิร์ตโยเกิร์ตแบบ ซื้อกิน Same I eat before no have no have พวกบลูเบอร์รี่แช่แข็งก็มีนะจ๊ะ ไอศกรีม พวกเค้กแช่แข็ง ซื้อไปแล้วก็ไว้ข้างนอกนะจ๊ะ สักพักหนึ่งก็สามารถกินได้ อืม มันฝรั่ง มันฝรั่งกับชีสแล้วก็พวก ผักอิหยังนะ ผักอะไรนะ ลืมแล้ว สีเขียวๆน่ะ บรอกโคลี อืม มีตั้งหลายไส้ อันนี้พวกแบบไส้ มะเขือเทศ ตอนนี้เราก็หาซื้อเช็ดชูนะจ๊ะ เช็ดชู อืม นี่แบบยาว เราต้องการแบบสั้น ผ้าเช็ด ไว้ความสะอาดนะจ๊ะ ตอนนี้เจ็บหาแฟนอยู่ ในระหว่างเราหาแฟนย่างหาแฟนเราเราก็มาถ่ายเบิ่งพี่น้องที่ออกกำลังกายนะจ๊ะ ที่แบบไว้สำหรับนั่งเล่นโยคะก็ได้ออกกำลังกาย มีซุอย่างพี่น้อง ดินสอไม้ระบายดินสอระบายสีเนาะจ้ะ เพื่อออกกำลังออกกำลังกาย นี่ค่ะ หนังสือ ขนาดหูฟังยังมีเลยพี่น้อง หูฟังหูฟัง ที่รัดไข่เด็กน้อย ของแช่แข็งเหมือนเดิมพี่น้อง What this one? ลูกพูดเลย โรมีแต่ inside หก
Mm.
เนื้อหมูข้างในพี่น้อง You think delicious ไหม You ต้อง forty-five and fifty fifty minutes about ต้องเฮ็ด สี่สิบห้าถึงห้าสิบนาทีพี่น้องมันโดนโพดบ่เอาดอก No no you not want. You want
Three euro.
three euro สามยูโร What inside?
Solid pork.
นี่จ้ะ
Pork. Schnitzel. Schnitzel.
เนื้อหมูอีกข้างใน But I think not same. You want about that? ไอศครีมอีกแล้ว
Oh God, no, this, this one's six euro.
You want to eat?
No.
ฮะ Not good.
Uh,
I want duck อยากได้เนื้อเป็ดพี่น้องแต่ว่าแพงไหม เนี่ย เนื้อเป็ด I want I can take one. โอเค จะเอาไปเอาไปต้มนะจ๊ะ ได้มาแล้ว ในระหว่างรอกินกันนะครับ ดูเอมินไปด้วย เอมินนอนหลับปุ๋ยเลยพี่น้อง นอนหลับ ปุ๋ยเลย อันนี้ก็ถามแฟนกินกันเนาะจ้ะ เรียบร้อย กลับบ้านกัน Let's go.
I do this one. ไปอันนี้ช่องคิดเงินเนาะจ้ะ พอคิดเงินเสร็จแล้วเราก็สิกลับบ้านกัน เพราะตอนนี้มันสองทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง ย้านลูกหิวนมจ้ะ ข้างนอกหนาวหนาว คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยพี่น้องไปก่อนแล้วเด้อจ้า บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ได้กลับมาจากห้างแล้วเนาะเจ้า กำลังถึงบ้านกำลังจะเอาลูกลงเนาะจ้ะ มื้อนี้บ่ได้เอารถเข็นมา เพราะว่าคิดว่าสิไปแป๊บเดียวนะจ๊ะ พู้นน่ะ แต่บ่ต้องย้านว่าลูกสิหนาวจ้ะ เพราะว่าหมู่เจี๊ยบใส่เสื้อข้างข้างในเพิ่นหลายหลาย ใส่ใส่เสื้อกันแขนยาวข้างในแล้วก็เสื้อเล่นแล้วก็แจ็กเก็ตนะจ๊ะที่มีขนข้างใน Get hat for him too. มีหมวกนำนะจ๊ะ สามพ่อแม่ลูกน้องหมาอยู่บ้านนะจ๊ะ แฟนก็สิเอาออกไปย่างอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นเด้เพิ่น นี่แหละชีวิตประจำวันเนาะพี่น้อง ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็สิไปหานำกันนะจ๊ะ หาซื้อกับข้าว โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะจ้า ครอบครัวเล็กๆเนาะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆนะจ้า บ๊ายบาย แฟนเพิ่นขี้อายนะจ๊ะ